นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีโนภราสีสหัสสะสุทันมา พุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะ
พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา
อัคคีทานังวรังคันทังสีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามาทุติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามาตาติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามา พุทธังสรณังคาชามิธัมมังสรณังคาชามิ สังฆังสรณังคาชามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคาชามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคาชามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคาชามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคาชามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสบุคราเอสาภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติ พาหุงสหาสมภินิมิตสาวุทันตังคีเมขรังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ มาลาติเรกมพิยุทิตสาภรติงโครัมปนารวกมะขมทาทยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นาราคิริงคชวรังอติมาตภูตังทาวคิจากกรรมสนีวสุธาลุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ อุคิตคาธรรมติหาทสุธาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตังอิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ กาตวานกาธมุทรังอิวคาพินิยาจินจายทุทวจนะชยกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ สัจจังวิหายมติสัจกวาทเกตุวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิติปุตเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ ทุกขาหทิทิพุชเคนะสุทัตถาหัตถังธัมมังวิสุทธิทุติมิทิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ เอตาปิพุทธชยมังคาราอัฏฐคาถายโยวาจโนทินาทิเนสลเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวเชนะโหตุเตชยมังคารัง ชยันโตโพธิยามูเลสาขยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเร อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสก สัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติ
สุนัขขตังสุมังครังสุปภาตังสุหุทิตัง
สุขโนสุมุโตจาสุทังธรรมจาริสุปทาคีนังกายกัมมังวาจากั มังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินา
ปทักขินานิกตวานลพันตัตเถปทักขิเน
ภวตุสัพพ
มังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ
สทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต นาทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศีลทาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาธัมมังแคล้วคลาสังฆังแคล้วคลาศัตรูภัยพานวินาศสันติ นากาโลกุกุสันโธสิโรมัชเช โมกาโรโกนาคามโนนานาจิตเตพุทธกาโรกัสสโปพุทโธจัทเวเนเตทากาโรสีสากยามุนี
โคตโมยะกันเนยกาโรอริยเม
ตโยชิวหาทิเตปัญจพุทธานามามิหัง พุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควะโหอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหัง ปัญจมาเลชิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธรรมจักกังปวัตติ เอเตนะสัจวเชนะโหตุเมชยมังคลัง พุทธังธัมมังสังฆังจาติกันตังมรณะกันปานาติกันสารพัดกันกันพุทธังอรหังจังงังภาเวสัมปติชามิเมสัมมุขาสัพพาหารติเตสัมมามุขายะละนางอรหังกุศลธรรมาสมุทโธทุสนโสนโมพุทธายา อุตกาโมระเพปุตังธนกาโมระเพทนังอาจิกาเยกายายายะเทวานังเปียตังสุตวาอิติปิโสภควายมาราชาโนทาเวสุวโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาทวีสตินายกาสัพเพปิตาไมหังมัตเกเตมุนิสลาสีเสวิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆ patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulo, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, etesīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā. Asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā. Vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti. Na a na u na ma ma a ma u ma na a na a ma a u u na u ma a a. Iti ma ma mi ma มูน พูนมามี มา มะ มะ นะ มะ พะ ทะ Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā.
Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Buddhametaṃ cittaṃ mama buddhā buddhānubhāvena. Dhammametaṃ cittaṃ mama dhammā dhammānubhāvena. Saṅghametaṃ cittaṃ mama saṅghā saṅghānubhāvena. Kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ sañciccakammaṃ asañciccakammaṃ khamatu me ahosikammaṃ bhavatu me. กรรมใดๆ ก็ตามที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกิน
ทั้งโดยกายวาจาใจ ต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์
มารดาบิดา ผู้มีพระคุณสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เบียดเบียนท่านในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมในกรรมนั้นทั้งปวง ขอให้ทุกๆ ท่านตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้โปรดรับรู้และยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดๆ ที่ใครๆ ทำแก่ข้าพเจ้าในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทุกๆ ท่านทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐาน ที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่น ขอให้ต่างฝ่ายต่างอิสระจากสัญญาทั้งปวง หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความอาฆาตความพยาบาทและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งสิ้น ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงศาคณาญาติผู้มีอุปการะคุณเพื่อนและบริวารของข้าพเจ้า จงมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม คิดปฏิบัติแต่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัยทุกข์ทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไป ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จเทอญ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสัมมาทิยามิ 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 ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้า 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 อาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อาหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์ อาหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร อาหังอภยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก อาหังอนิโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรค สุขีอัตตานังปริหารามิจงรักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ อิมินาปุญญกรรมเมนะด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทานและสวดมนต์ภาวนาวิปัสสนากรรมฐาน ตลอดจนบุญกุศลใดๆทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมมาทุกภพชาติถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญความดีนี้แด่พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกพระอริยบุคคลและพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ เพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหากุศลมหาบารมี อุดหนุนค้ำชูคุณบิดามารดาครูอาจารย์ ผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกภพชาติตลอดทั้งเพื่อนบริวารสรรพสัตว์สรรพวิญญาณทั้งหมดสรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกข์ประสบแต่ความสุขยิ่งขึ้นไป และขออุทิศมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ ไปให้ทุกรูปทุกนามทั้ง 20 ชั้นพรหมโลก 6 ชั้นเทวโลกมนุษย์โลกมารโลกยมโลกไปภูมิสี่มีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานและในหมื่นโลกธาตุกับอีแสนจักรวาลพิภพทุกมิติเวลา ทั้งที่เป็นมนุษย์อมนุษย์รูปวิญญาณอรูปวิญญาณและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตรและศัตรูผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิ้น ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ขอให้ทุกรูปทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ขอให้มีแต่ความเมตตาและมิตรไมตรีต่อกัน ขอให้ทุกผู้ทุกนามทุกสรรพสิ่งจงร่วมอนุโมทนาในกระแสแห่งบุญนี้ และพึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าจะพึงได้รับด้วยเถิด ด้วยอำนาจมหาบุญมหากุศล มหาบารมีนี้ จงเป็นพลปัจจัยนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ตัวมีปัญญารู้คิด มีปฏิภาณไหวพริบเฉียบแหลมว่องไวพบความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม พบความสุขความสำเร็จทั้งการงานการเงินครอบครัวความรักพ้นจากอุปสรรคและเวรกรรมทั้งปวง
โมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุ